ซูซูกิจัดหนักส่งท้ายปี มอบโบนัส สาม ต่อกับแคมเปญสุดพิเศษ Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์วันนี้ผ่อนนานสูงสุด สอง ปี มอบส่วนลด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน และดอกเบี้ยพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือน ข้าราชการและรัฐวิสาหกิจ เฉพาะวันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น สอบถามเพิ่มเติม suzuki dot co dot th หรือที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ เอฟ ซี ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับพลพรรคปีศาจแดงทุกคนอยู่ในวิดีโอหลังเกมแมนยูชนะฟูแล่ม หนึ่งศูนย์ ครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีหลากหลายประเด็นให้พูดคุยกันทั้งการจัดตัวผู้เล่นของเทนฮากการแก้เกมต่างๆรวมถึงแรงจิตแรงใจของนักเตะที่ต่อสู้กันมาในเกมนี้แล้วก็คว้าสามคะแนนสำคัญได้นะครับ กุญแจของชัยชนะในเกมนี้คือความเป็นนักสู้ของนักเตะทุกคนและทีมโค้ชพยายามหาทุกวิถีทางเพื่อยิงประตูให้ได้ แม้ว่าจะพลาดไปหลายครั้งยิงหลุดกรอบเสียบอลแต่สุดท้ายมันคือชัยชนะของแฟนๆและก็พลพรรคปีศาจแดงทุกคนอยากให้มองในข้อดีของทีมที่เราชนะได้ครับแล้วก็มาพัฒนาต่อไปในจุดที่ยังไม่ดีพอต้องบอกว่าโดยรวมยูไนเต็ดเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับรับส่งต่อบอลไม่แม่นยำจ่ายขาดเกินแล้วก็มีความผิดพลาดส่วนตัวอยู่เยอะพอสมควร วันนี้เนี่ยเทนฮากจัด สิบเอ็ด ตัวจริงโอนาน่าเฝ้าเสาครับแบ็คขวากลับมาใช้บิสซาก้าได้แล้วเซนเตอร์เป็นแม็กควายกับอีแวนนะครับแบ็คซ้ายเป็นดาโลตรงกลางมีแม็กทูมิเนเอริคเซ่นบรูโน่ด้านบนเป็นอันโตนี่ กานาโชแล้วก็ฮอยลุนนะครับนี่คือ สิบเอ็ด ตัวจริงที่เทนฮากวางมา เมื่อเราเห็น line up แบบนี้ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนเป็นห่วงฝั่งซ้ายของเดโกดาโลแล้วตั้งคำถามว่าเลกิลอนจะดีกว่าหรือไม่เพราะว่าเป็นแบ็กซ้ายธรรมชาติส่วนสกอตต์แมคโทมิเน่ที่มาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง หลายๆคนก็เป็นห่วงเรื่องเกมรับที่คู่กับเอริคเซ่นนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นชัดเจนว่าดีขึ้นก็คือทางขวาของวันบิซาก้ากับแม็กควายที่ช่วยเกมรับได้เยอะส่วนแรชฟอร์ดที่หายไปในเกมนี้ไม่มีชื่อตัวจริงและตัวสำรองเนี่ยมีปัญหาบาดเจ็บก่อนเกมแล้วก็ไม่ได้ซ้อมเมื่อวานนะครับก็เลยไม่มีชื่อในวันนี้ ผมขอชื่นชมไปที่เกมรับก่อนเลยครับก็คือ โอนาน่าวันวิซาก้าและก็แม็กควายรวมถึงอีแวนผมว่าโอนาน่ามั่นใจมากขึ้นเยอะหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ถ้าไม่นับเกมซิตี้แล้วเกมกับนิวคาสเซิลที่เขาโดนไปสามลูกอย่างละสองเกมเนี่ยต้องบอกว่าสองเกมนั้นเขาก็เซฟเยอะนะครับช่วยทีมไว้หลายครั้ง และเกมนี้ชัดเจนว่าการเก็บ clean sheet ก็บ่งบอกถึงคุณภาพได้เป็นอย่างดีครับจังหวะบินปัดลูกของแฮร์รี่วิลสันแล้วการเซฟลูกยิงของจอปริญญาที่ต้องบอกว่าไม่ง่ายครับเป็นการยิงแรงแล้วก็ใกล้ตัวด้วย ก็โอนาน่าเรียกความมั่นใจในเกมนี้ได้แล้วก็ อยากให้ทุกท่านมองถึงจุดดีของเขาในวันที่เรากล้าวิจารณ์เขาว่าเขาฟอร์มไม่ดีวันนี้เขากลับมาดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เก็บ clean sheet ได้ในพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนทางขวาบิซาก้าผมชื่นชอบวิธีการเล่นมากคือกล้าเล่นกล้าลุยเกมรับเนี่ยก็ยืนชิดปิดช่องไม่ปล่อยให้คู่แข่งผ่านง่ายๆสอดซ้อนเพื่อนร่วมทีมครับบางจังหวะเพื่อนเนี่ยเสียบอลเขาก็บีบขึ้นมาแย่งคืนให้รวมทั้งยืนไม่ให้คู่แข่งอย่างวิลเลียนเนี่ยผ่านง่ายๆมีจังหวะที่บิซาก้าต้องบล็อกต้องสกรีนแล้วก็ต้องสไลด์ทิ้งอยู่บ้างแต่ก็โดยรวมนั้นถือว่าเป็นนักเตะที่เด่นที่สุดในแผนเกมรับของวันนี้เลยนะครับส่วนแฮร์รี่แม็กควายก็ช่วยทีมได้เยอะถึงขนาดที่บรูโน่แฟร์นันเดสต้องออกมาชื่นชมนะครับแล้วก็บอกว่าแม็กควายเนี่ยโยนบอลได้แม่นยำแล้วก็มีฟอร์มที่ดีต่อเนื่องหวังว่าจะเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับแฮร์รี่แม็กควายช่วยเกมด้านหลังได้เยอะครับทั้งการออกบอลสั้นบอลยาวได้แม่นยำขาดแค่จังหวะสุดท้ายที่เพื่อนด้านบนเนี่ยต้องทำให้ได้ในจังหวะเอาบอลเข้าไปยิงประตูหรือว่าต่อบอลเข้ากรอบเขตโทษอีแวนก็ช่วยซ้อนดาโลได้ดีครับหลายๆครั้งเขาต้องถ่างออกมาประกบแล้วก็คุมพื้นที่ฝั่งซ้ายซึ่งก็มีจังหวะหลุดอยู่บ้างต้องยอมรับว่าฟูลแลมมันไม่คมเองทำให้พวกเขาไม่ได้ประตูนะครับแต่ถ้าถามผมในเกมรับคนที่เล่นได้ดูแย่ที่สุดก็คือเดโก้ดาโลที่เกมรับก็ไม่ค่อยดีครับเกมรุกก็ไม่ค่อยดีเกมรุกเติมขึ้นไปยิงหลุดกรอบตลอดจังหวะไม่เข้าใจกับการนาโชจ่ายบอลเสียรวมทั้งบางทีเล่นด้านหลังเนี่ยก็มีจังหวะหลุดๆอยู่บ้างไม่ค่อยละเอียดในการให้บอลและก็การเข้าสกัดนะครับเสียใบเหลืองมาในท้ายเกมดีที่ว่าแฮร์รี่วิลสันยิงฟรีคิกหลุดกรอบออกไปคริสเตียนเอริคเซ่นลงมาคุมแดนกลางวันนี้ก็มีจังหวะที่เสียบอลอยู่บ้างครับทำให้เกมอาจจะออกแนวช้าๆหน่อยในจังหวะให้บอลแล้วก็รับส่งต่อบอลจากแดนหลังไปกลางก็ต้องยอมรับว่าเอริคเซ่นช้าลงไปเยอะจากฤดูกาลที่แล้วครับเขาไม่สามารถจะ delay เกมหรือสกรีนผู้เล่นของฟูลแลมได้ดีเท่าไหร่คือบางครั้งเสียบอลปุ๊บก็จะลงไม่ทันเลยก็จะเป็นลักษณะของการคุมพื้นที่แทนแล้วก็ให้บอลออกซ้ายออกขวาเทนฮากคงต้องเลือกว่าเกมไหนเหมาะกับการให้เอริคเซ่นเป็นตัวจริงหรือว่าเกมไหนเหมาะกับการให้เอริคเซ่นเป็นตัวสำรองนะครับซึ่งจุดนี้ก็อยู่ที่โค้ชว่าจะเลือกแบบไหนส่วนสกอตต์แม็กโทมิเน่ข้อดีคือการไล่บอลครับความขยันทุ่มเทเอาบอลขึ้นหน้าข้อเสียคือการจ่ายบอลเสียอยู่บ้างความไม่แน่นอนในการจ่ายบอลแต่ผมมองว่าเทนฮากก็เลือกของความขยันเข้ามาแล้วก็ speed เกมที่รวดเร็วมากกว่าอัมราบัตรวมทั้งประสบการณ์ที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกมามากกว่าอัมราบัตนะครับจุดนี้เทนฮากคงเลือกให้สกอตลงก่อนแล้วสกอตก็เกือบจะได้ประตู หนึ่งศูนย์ ไปในช่วงต้นเกมนะครับลูกจังหวะที่ผู้ตัดสินจับล้ำหน้าของแฮร์รี่แม็กควายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับจังหวะนั้นแม้ว่าอากานาโชจะเป็นคนถึงบอลแล้วเปิดเข้าไปให้สกอตก็ตามซึ่งลูกนี้ตามกฎก็ถือว่าให้ล้ำหน้าได้ครับแต่แฟนแมนยูไนเต็ดเนี่ยตั้งคำถามถึงมาตรฐานผู้ตัดสินอีกแล้วเพราะว่า มีลักษณะลูกคล้ายๆกันของแมนซี่กับฟูแล่มในเกมที่เอติฮัดเมื่อต้นฤดูกาล รบกวนการเล่นแบบนี้เหมือนกันแม้ว่าจะไม่โดนครับแต่ผู้ตัดสินให้ลูกนั้นเป็นประตูของยูไนเต็ดไม่ให้นี่คือสิ่งที่แฟนผีนะตั้งคำถามโอ้โหทีมเราก็จะได้แต่ละประตูยากเย็นเหลือเกินครับมีถ้า วี อาร์ ขึ้นปุ๊บเนี่ยโอกาสตีไปเลยว่าไม่ได้แน่นอนแล้วนี่คือสิ่งที่แฟนผีตั้งคำถามกันและพูดกันมาตลอดในช่วง ก่อนหน้านี้นะครับ ปีกขวาอันโตนี่ต้องยอมรับว่าหลายๆคนไม่ค่อยพอใจฟอร์มเลยครับสำหรับการ ให้บอลขึ้นหน้าจังหวะความละเอียดในการรับส่งต่อบอลกับเพื่อนเชื่อมกับวิซาก้าก็ยังไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันเขาแทบจะเลี้ยงไม่ผ่านหนึ่งต่อหนึ่งกับอันโทนี่โรบินสันเลยนะครับจนเทนฮากเนี่ยทนไม่ไหวก็ส่งฟาคุโดเปซี่ลงมาเหมือนอันโทนี่มีอะไรกังวลใจอยู่และความเครียดในการเล่นฟุตบอลกลับมารอบนี้หลังจากที่หายไปจากทีมยี่สิบกว่าวันในเดือนก่อนเนี่ย ผมว่าอันโทนี่ไม่เหมือนเดิมครับดูจากสายตาวิธีการเล่น คือเหมือนเขาจะพยายามเลี้ยงแหวกเข้าไปไม่ค่อยครอสบอลเท่าไหร่และการเชื่อมกับแบ็กจากบิซาก้าที่เราเคยเห็นเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยหายไปเลยนะครับจังหวะ underlap overlap แบบลายในลายนอกบางทีเพื่อนขึ้นไปก็ไม่ให้บางทีก็ ตบคืนมาจังหวะที่เพื่อนเติมขึ้นไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับอเลฮานโด การ์นาโชสามารถพัฒนาต่อได้อีกไกลครับในจังหวะการเล่นพื้นที่ด้านข้าง ขาดเรื่องความเข้าใจกับเดโก้ดาโลอยู่บ้างในจังหวะ overlap underlap รวมถึงการเอาชนะหนึ่งต่อหนึ่งที่วันนี้ อาจจะแหวกผ่านเข้าไปในเขตโทษได้ไม่เยอะส่วนใหญ่จะเป็นการตบคืนมากลางสนามหน้ากรอบเขตโทษบ้างและมีจังหวะยิงต้นครึ่งหลังแต่โดยรวมผมว่าการ์นาโชช่วยเกมรับได้ดีนะครับแล้วก็สร้างจังหวะของตัวเองขาดแค่พื้นที่สุดท้ายเท่านั้นที่ต้องพัฒนาต่อไป ก็ถ้าถามวันนี้ปีกสองฝั่งผมว่าการ์นาโชดีกว่าอันโตนี่แน่ๆแหละ แต่ถามว่าจะเบียด แรชฟอร์ดได้หรือยังในอนาคตก็น่ารอลุ้นเหมือนกันว่าถ้าการ์นาโชค่อยๆเล่นต่อเนื่องไปสัก สามสี่ เกมแล้วดีขึ้นตามลำดับก็มีโอกาสที่จะพอเบียดได้ถ้าเทนฮากไม่ได้เลือกแรชฟอร์ดลงก่อนนะครับ ลามูสฮอยลุนอาจจะได้บอลน้อยไปหน่อยซึ่งบอลมาแต่ลูกค่อนข้างจะยากครับเก็บบอล ในจังหวะที่หันหลังให้กับ คู่แข่งเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยโดยเฉพาะบาซี่ตัวใหญ่มากๆเซนเตอร์ฝั่งขวาของฟูแล่ม แล้วก็บอลมาที่เขาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตรงตัวคือเป็นจังหวะลูกโด่งต้อง take ขึ้นมงเช็ด บางลูกคือต้องพิงต้องกระแทกก่อน แล้วก็หันหลังเป็นส่วนใหญ่ซึ่งผมว่าวันนี้ฮอยลุนอาจจะเล่นยากไปนิดนึงในหลายๆครั้งจากบอลที่เพื่อนให้มานะครับทำให้เขาไม่สามารถจะได้โอกาสจบสกอร์เท่าไหร่เลยคือเป็นจังหวะแค่พักแล้วก็แปะออกซ้ายออกขวามีพิงบอลบ้าง เทนฮากก็คงเห็นใจแล้วก็คงเห็นว่าโดนอัดหนักไปหลายรอบแล้วก็เลยเปลี่ยนอองโตนี่มักซาลงมาในช่วงท้ายเกมนะครับซึ่งผมว่าถ้าฮอยลุนจะเฉิดฉายมากกว่านี้หรือว่าจะทำให้เกมรุก มีประสิทธิภาพหรือช่วยทีมมากกว่านี้เนี่ยอาจจะต้องมีบอล สวยๆให้เขาบ้างโดยเฉพาะบอลครอสหรือว่าจ่ายทะลุให้เขาได้จับแล้วยิงได้พลิกเล่น ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าฟูแล่มก็ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ฮอยลุนด้วยคือใช้บาวซี่ตามประกบติดไหนจะทีมรีมอีก เห็นเจ้าฮอยลุนครับแต่ถามว่าดีขนาดที่เราจะชมได้เต็มปากไหมก็ยังไม่ขนาดนั้นต้องยอมรับว่าเทนฮาก มีเรื่องที่ต้องแก้มากเลยเฉพาะในเกมรุก จังหวะจบสกอร์จังหวะขึ้นเกมรับส่งต่อบอลให้แม่นยำ แล้วก็การเข้าทำที่หลากหลายเหมือนบางทีเขาหมดไอเดียครับนักเตะก็จะแทงเร็วพยายามเร่งจังหวะแล้วก็เสียกลับคืนมาบรูโน่ เฟร์นันเดสคนทำประตูชัยในเกมนี้ ต้องบอกว่าวันนี้ไม่ใช่เกมที่ดีของเขาเท่าไหร่นักในแง่ของการสร้างโอกาสให้เพื่อนครับเขาจ่ายบอลเสียไปค่อนข้างเยอะเร่งจังหวะไปบ้าง จ่ายบอลไม่ตรงบ้างแต่หัวจิตหัวใจเขาแข็งแกร่งครับสู้จน นาทีสุดท้ายได้ประตูที่ต้องการไปจังหวะที่ฟูลแลมเคลียร์ไม่ขาดและบรูโน่เนี่ยล็อกอย่างใจเย็นครับค่อยๆหาจังหวะจนยิงติดซ้ายเล็กน้อยมีสปิน ผ่านมือแบนเลโน่เสียบเข้าหน้าต่างไป เป็นประตูชัยที่ต้องบอกว่ายูไนเต็ดรอมาเก้าสิบนาทีครับแล้วก็ได้ที่ต้องการ น่าสนใจว่าถ้าเกิดวันนี้ยูไนเต็ดโดนนำไปก่อนหรือว่า ไม่เป็นแบบนี้เสมอ ศูนย์ศูนย์ อยู่เนี่ย พวกเขาจะมีแรงจิตแรงใจสู้จนจบเกมแบบนี้หรือเปล่านะครับน่าสนใจมากๆเพราะว่าการที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ ถึงนาที เก้าสิบ โอกาสทั้งสองทีมยังเปิดกว้างและเป็นยูไนเต็ดที่มีโชคมีดวงเล็กน้อยรวมทั้งฝีมือด้วยของการยิงบูโน่ได้ประตูไปตัวสำรองที่มีผลกับเกมส่งมาสี่คนนะครับฟาคุนโดแทนอันโตนี่เมาส์แทนเอริคเซ่นมักเจลแทนฮอยลุนแล้วก็วารานแทนกานาโช ผมมองว่าฟาคุนโด มีโอกาส แล้วช่วยเกมด้านขวาได้ดีประมาณนึงเลยในจังหวะบีบพื้นที่ไม่ให้โรบินสันเนี่ยเล่นง่ายนะครับแล้วก็จังหวะที่ได้ประตูเนี่ยก็เป็นเขาที่ไปบีบพยายามจะกดดันให้ฟูลแลมเนี่ยเคลียร์ยากที่สุด ส่วน การสร้างจังหวะอื่นๆเขามีจังหวะหนึ่งที่ล็อกเข้าไปยิงด้วยซ้ายสร้างโอกาสให้ ทีมได้จบสกอร์แต่ว่าเบาเกินไปฟาคุนโดอาจจะต้องพัฒนาเรื่องความแข็งแกร่งต่อกระดูกฟุตบอลแล้วก็ เรื่องเกมรับด้วยส่วนหนึ่ง ผมเชื่อว่าฟาคุนโดจะเป็นนักเตะที่เก่งขึ้นอีกในอนาคตครับถ้าเขาได้รับโอกาสลงเล่นต่อเนื่องสลับเป็นตัวจริงบ้างตัวสำรองบ้างตอนนี้เหมือนเป็นการเรียนรู้แท็กติกของเทนฮากด้วย เก็บ ประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกกับการเจอคู่แข่ง แบ็คแต่ละคนก็มีความเหนียวแน่นไม่เหมือนกันครับบางคนเหนียวแน่นมากบางคน เขาสามารถเจาะผ่านได้ แล้วบางครั้งเขาอาจต้องเพิ่มอาวุธเรื่องบอลครอสเข้ามาที่หลายคนอยากให้เห็นการลากจี้ หรือว่าการตบคืนมาให้แบ็คเปิดรวมทั้งการสร้างโอกาสยิงเองซึ่งหวังว่าฟาคุนโดอาจจะเป็นอีกอนาคตหนึ่งของทีมในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านะครับ ช่วงท้ายเมสันเมาท์ลงมาเพิ่มพลังงานแดนกลางให้กับทีม ยืนชิดปิดช่องไล่บี้ไล่บทกับสกอตต์แม็กโทมิเน่ครับทำให้กลางของฟูลแลมเนี่ยขึ้นไม่ได้ง่ายเท่าไหร่บวกกับตอนนั้นพวกเขาก็เปลี่ยนตัวด้วยนะครับส่งลูคิชลงมาส่ง คาร์ลอส วินิซิอุสลงมาก็เป็นช่วงที่ต้องปรับจูนจังหวะกับนักเตะที่อยู่ในสนาม จนเกิดมีช่องโหว่ให้ยูไนเต็ดได้เจาะเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายมากขึ้น ในแง่ของฟอร์มโดยรวมยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าเทนฮากก็ให้กำลังใจลูกทีมครับ แล้วก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า เราต้องการสติแบบนี้ทุกๆเกม นั่นคือสิ่งที่เทนฮากเนี่ยบอกกับนักเตะในห้องแต่งตัวนะครับ เพราะว่าไม่มีเกมไหนง่ายเลยเรารู้ดี การชนะเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ ผลงานก็ดีขึ้น มันเป็นชัยชนะที่สำคัญ เทนฮากทิ้งท้ายให้แฟนๆได้อุ่นใจครับ เขาบอกว่าเขาแน่ใจเลยทีมจะปรับปรุง ได้ดีขึ้นกว่านี้ ถ้าได้นักเตะ ตัวหลักกลับมาครบนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้อ้างด้วยว่าผลงานที่ไม่ดีก่อนหน้านี้ เป็นเรื่องของนักเตะบาดเจ็บ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกทีมต้องเจออยู่แล้ว สุดท้ายก็เป็น สาม คะแนนที่ทีมก็ค่อยประคองไปก่อนครับ แล้วก็ค่อยกลับมาสู่เส้นทางที่ค่อยดีขึ้น หวังว่าทีมยกระดับต่อไปครับ ให้เครดิตนักเตะทุกคนแล้วก็ทีมโค้ชหัวจิตหัวใจ แข็งแกร่งมากๆในเกมนี้แล้วก็สู้จนได้ สาม คะแนนออกมาที่คาเวนคอตเทจนะครับ เดินหน้ากันต่อในกลางสัปดาห์เจอกับโคเปนเฮเกนคือวันพุธต่อพฤหัสบดีเวลาตีสามนะครับ เชียร์กันต่อสำหรับพลพรรคปีศาจแดงครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ